พบกับผู้แข่งขันของเราทั้งสองทีมครับเริ่มจากทีมแรกของเราก่อนทีมแชมป์ครับทีม เอ เอ ซี ครับ สวัสดีครับ ท่านแรกครับเด็กชายกรพัฒน์ชั้นป ห้า ท่านที่สองเด็กหญิงทวันรัตน์ชั้นป สี่ ท่านที่สามเด็กชายกสิดิตชั้นป หก และแน่นอนครับทีมผู้ท้าชิงเขาก็อยู่ที่นี่เรียบร้อยแล้วทีมสยามเมืองยิ้มครับ สวัสดีครับ ท่านแรกเด็กชายกรพัฒน์ชั้นป ห้า ท่านที่สองเด็กชายธราธรชั้นป สี่ และท่านที่สามเด็กชายไมเคิลชั้นป หก นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่มีคนที่เป็นผู้ท้าชิงและคะแนนนำถึงสองคะแนนใหญ่แบบนี้ นั่นหมายถึงในการแข่งขันสองชุดที่ผ่านมาคำถามสองชุดที่ผ่านมาคุณชนะรวดเลยทั้งสองชุดแต่ว่ากันไปจริงๆก็ชนะค่อนข้างเฉียดฉิวทุกทีทุกทีนะครับทุกทีคราวนี้มาทางด้านนี้บ้างทีมแชมป์ของเรานะครับ เออกสิดิตคราวนี้ไม่สู้ไม่ได้แล้ว
ครับผม
ต้องเต็มที่
เต็มที่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ทวรัตน์ต้องเต็มที่
ค่ะ เมื่อคราวที่แล้วแค่ดวงไม่ดีค่ะ
อ๋อ คราวที่แล้วแค่ดวงไม่ดีแต่คราวนี้นะฮะดวงไม่ดีกว่าอีก <laughs> ระวังนะฮะมันจะออกมาเป็นอย่างนั้นกรพัฒน์
เต็มที่ครับ
เต็มที่นะ
ครับ
มั่นใจไหม
มั่นใจครับ มันไม่ใช่ดวงครับ มันเป็นความรู้ครับ
ถูกต้องมันเป็นความรู้งั้นให้กสิดิตเลือกชุดคำถาม
ที่ ชุดที่หนึ่งครับ
ชุดที่หนึ่งเพราะฉะนั้นทีมคุณจะได้เล่นก่อนเป็นชุดที่หนึ่งของคุณก็จะเป็นชุดที่สอง คำถามชุดที่หนึ่งข้อที่หนึ่ง ถามว่า อวัยวะใดไม่จัดอยู่ในระบบขับถ่ายของเสีย ไม่เกี่ยวกับระบบขับถ่ายของเสียเลย ข้อหนึ่ง ไต ข้อสองปอดข้อสาม ลำไส้เล็กข้อสี่
ใช่ ใช่
ลำไส้ใหญ่
ขอตอบครับ
ครับ
อะไรนะ
แน่นอน ปอดมันไม่หายใจ ใช่ใช่หายใจออก ใช่ใช่เชื่อพี่เชื่อข้อนี้ชัวร์ๆมั่นใจ ผิดให้ตบเลย ขอตอบครับผม
ครับเชิญครับ
ไตเนี่ยนะครับเป็นการขับถ่ายปัสสาวะนะครับ โดยที่มันกรองออกมาแล้วก็ขับถ่ายออกมา ส่วน ปอดเนี่ยขับถ่ายของเสียโดยเป็นเป็นรูปของแก๊สนะครับ ก็คือ หายใจเข้าหายใจออกนั่นเอง ส่วนลำไส้ใหญ่ขับถ่ายออกมาในรูปของอุจจาระนะครับ ขอตอบข้อสามลำไส้เล็กเนี่ยเป็นตัวแค่ย่อยเฉยๆนะครับ ไม่ใช่เป็นตัวขับถ่ายของเสีย ขอตอบข้อสามลำไส้เล็กนะครับตอบสุดท้ายครับ
ตอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าลำไส้เล็กทางด้านนี้ตอบอะไรครับ
ตอบ ปอด ลำไส้เล็กเหมือนกัน
ปอดบ้างลำไส้เล็กบ้างแล้วแต่นะครับแต่ว่าพี่ใหญ่คือไมเคิลตอบลำไส้เล็กเหมือนกัน ลำไส้เล็กเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ เพราะว่าลำไส้เล็กเนี่ยอยู่ในระบบของการย่อยอาหารนะครับจริงๆแล้วเนี่ยลำไส้เล็กมีหน้าที่ในการย่อยไขมันเรากินไขมันอะไรเข้าไปลำไส้เล็กมันก็จะย่อยให้เนี่ยไตและก็กระเพาะปัสสาวะก็ขับถ่ายปัสสาวะอย่างที่เขาบอกถูกต้องเลยนะครับแล้วก็ขับถ่ายทางด้านต่อมเหงื่อตามผิวหนังนะครับเป็นการขับถ่ายเหงื่อด้วยนะครับ และที่สำคัญก็คือปอดเนี่ยขับถ่ายแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับและนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีหน้าที่ในช่วยการขับถ่ายน้ำด้วยนะฮะปอดเนี่ยทั้งคาร์บอนไดออกไซด์และก็น้ำด้วยเพราะฉะนั้นเราคงเคยได้ยินกันใช่ไหมครับว่าเป็นโรคอะไรน้ำท่วมปอด นั่นน่ะเพราะว่าปอดมันไม่
ไม่ทำงาน
มันไม่ทำงานนะครับส่วนลำไส้ใหญ่ก็ขับถ่าย อุจจาระออกมาทางทวารหนักซึ่งอันนี้กรพัฒน์จะทราบดี ลำไส้ใหญ่ก็จะต่อมาจนสุดท้ายของลำไส้ใหญ่คือ
หูรูด
ได้ไปแล้วหนึ่งคะแนนครับ คราวนี้คำถามต่อไปจะเป็นของสยามเมืองยิ้งบ้างคำถามชุดที่สองข้อที่หนึ่ง ถามว่าสิ่งใดเป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับเป็นนะครับ ข้อหนึ่ง ไดนาโมข้อสองถ่านไฟฉายข้อสามเซลล์สุริยะข้อสี่แบตเตอรี่รถยนต์
ขอใช้ตัวช่วยครับ
ขอใช้ตัวช่วยเลยเหรอครับไมเคิลใช้ไหมครับ
ให้ใช้แล้วกันครับ
อ้าวโอเคน้องบอกให้ใช้ก็ขอใช้ตัวช่วยครับ
อะไร
รู้ปะไม่รู้ไม่ยอมไม่ยอมไม่รู้ไม่ยอม
ไม่ยอมครับ
ไม่ยอมครับ
ตะปูเหรอ
ตอบนี้ไม่ถามมันมีขั้วบวกขั้วลบไงเวลาใส่เข้าไป ห้ามใส่ขั้วเหมือนกันไงใช่ป่ะ กระแสไฟฟ้ากระแสสลับ นี่ไงหนึ่งแต้ม ตอบของ
ไม่ใช่
แบตเตอรี่รถยนต์ก็ปั่น
ยนต์ปั่น
เซลล์สุริยะก็ไฟฟ้า ดวงอาทิตย์ไง
ไดนาโมสีดับรถยนต์
ขอตอบเองครับ
เชิญครับไมเคิลครับ ใครจะตอบครับท่านโทษเชิญครับธราธรครับ
ข้อสอง ถ่านไฟฉายเป็นคำตอบสุดท้ายครับเพราะว่าข้อหนึ่งไดนาโมนี่เกี่ยวกับ พวก ถ้าเกิดว่าดูมานะครับน่าจะเป็นรถเซลล์สุริยะเนี่ยก็เปลี่ยนจากแสงอาทิตย์เป็นกระแสไฟฟ้าใช่ไหมครับแบตเตอรี่รถยนต์ก็ไม่น่าจะ สลับกระแสเพราะถ่านไฟฉายมันจะมีขั้วบวกกับขั้วลบใช่ไหมครับเวลาใส่เนี่ยเขาใส่เขาก็ใส่คนละขั้วใช่ไหมครับเช่นพอใส่ขั้วบวกเข้าไปข้างนึงอีกข้างนึงก็ต้องใส่ขั้วลบไปไม่ให้เหมือนกันก็ขอตอบข้อสองถ่านไฟฉายเป็นคำตอบสุดท้ายครับ
ตอบถ่านไฟฉายทางด้านนี้ตอบอะไรครับ
ไดนาโม
ไดนาโมครับ
ไดนาโมเป็นเป็นตัวจ่ายกระแสไฟฟ้าให้บ้านเรานะครับ
ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นตอบไม่เหมือนกันแต่ทางด้านนี้ตอบถ่านไฟฉายเป็นคำตอบที่ ผิดครับ คำตอบที่ถูกต้องจริงๆคือไดนาโมนะครับที่เหลือทั้งสาม อันก็คือถ่านไฟฉายเซลล์สุริยะและแบตเตอรี่รถยนต์เป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงทั้งสิ้นคือกระแสไฟฟ้าสลับเนี่ยมันดูง่ายๆนิดเดียวนะครับเปลี่ยนแปลงพลังงานกลมาเป็นกระแสไฟฟ้าสลับไดนาโมเนี่ยพลังงานกล จากการที่หมุนไดนาโมของมันเนี่ยกลายมาเป็นกระแสไฟฟ้าสลับแล้วก็ส่งสายกลับไปกลับมาตลอดเวลาก็เป็นกระแสไฟฟ้าสลับส่วนถ่านไฟฉายก็ตามเซลล์สุริยะก็ตามแบตเตอรี่รถยนต์ก็ตามเป็นกระแสไฟฟ้าที่เรียกกันว่ากระแสไฟฟ้า ตรงนะครับคุณตอบผิดเป็นครั้งแรกที่คุณขึ้นนำสองต่อศูนย์ครับ เอาแล้วครับ ได้ไปอยู่โยงๆนะครับสองคะแนนใหญ่แต่คราวนี้ชักไม่แน่แล้วนะครับเพราะว่าสองต่อศูนย์ขอบคุณป หกครับ คำถามต่อไปก็จะเป็นป ห้า กับป สี่ ช่วยกันนะครับเริ่มจาก เอ เอ ซี ก่อนนะครับ เอ เอ ซี ครับคำถามข้อที่สอง ถามว่าโขนนั่งราวเป็นอีกชื่อหนึ่งของโขนชนิดใด ข้อหนึ่ง โขนโรงในข้อสองโขนโรงนอกข้อสามโขนหน้าจอข้อสี่โขน กลางแปลง
ขอใช้ตัวช่วยเลยครับ
ทันทีเลยขอใช้ตัวช่วยนะครับสยามเมืองยิ้มยอมไหมครับ
สักครู่ครับ
สักครู่ครับ
ครับ
โขนนั่งราวไม่ประถามเลยมา
ฮะ
มาถามเลยมา
เอ๊ะ
นั่งราวหน้าจอไม่ใช่ แปลง
โขนกลางแปลงเหรอ
นั่งราวไง นั่งราวอ่ะโขนลงนอกโขนลงใน คอคอ
อืม
ไม่ให้ใช้ครับ
ไม่ให้ใช้ครับ
ให้เขาตอบเลยครับ
เมื่อไม่ให้ใช้คุณตอบเองครับเขาให้ตอบครับ
ถ้าถ้าลงลงนอกนี่เราอาจจะเล่นต่างตรงกลางไป
อืม ถ้าเรากลางแปลง น่าใช่กลางแปลง
ถ้าผิดอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรเราเยอะเลยทั้งสามเนี่ย
ไม่เอา
เร็วดิ
เพราะความแน่ใจอ่ะ
โขนอะไรล่ะ กลางแปลง
มีอ่ะ
เขาเอามาก็ต้องมีอยู่แล้ว
โขนหน้าจอมีเหรอ
โขนกลางแปลง
ลงนอกกับกลาง อะไร
ครับ
เอาขอตอบ
ขอตอบอะไรครับ
ครับ
ข้อสี่โขนกลางแปลงเป็นคำตอบสุดท้ายครับ
ตอบโขนกลางแปลง
ครับ
นะครับ โขนกลางแปลงเป็นคำตอบที่ ผิดครับ
โอ้
คำตอบที่ถูกต้องจริงก็คือโขนโรงนอกนะครับโขนโรงนอกที่ว่านี้คือจริงๆแล้วจะแสดงกันบนเวทีนะครับแล้วก็ใช้ลักษณะนี้ครับใช้ราวพาดตามความยาวของเวทีนะครับแทนเตียงแทนเตียงนะครับมีบทพากย์นะครับท่านผู้ชมมีการพากย์และมีการเจรจาแต่ไม่มีบทร้อง ส่วนโขนโรงในนี่ก็แสดงบนเวทีมีบทพากย์แล้วก็มีการร้องด้วยแล้วก็โขนหน้าจอก็คือมีจอขึงอยู่ข้างหลังนะครับ ส่วนโขนกลางแปลงไม่ต้องมีเวทีใดๆอะไรทั้งสิ้นครับแสดงกันกลางลานกว้างได้เลยคะแนนไม่ได้นะครับกลายเป็นของทีมแชมป์ของเราไปเป็นสามต่อศูนย์แล้วครับ เอาละครับคำถามต่อไปจะเป็นของคุณนะครับ คุณตอบผิดอีกทีเดียวเสร็จแน่ เสร็จแน่ๆในชุดนี้เพราะฉะนั้นข้อนี้คุณจะต้องตั้งสติและตอบให้ได้พักสักครู่เดียวครับ กลับมาสู่รายการอีกครั้งนะครับตอนนี้ เอ เอ ซี นำอยู่สามต่อศูนย์นะ สยามเมืองยิ้มจะได้ตอบคำถามต่อไปคำถามข้อที่สอง ถามว่ารำใดเป็นการรำเดี่ยว ข้อหนึ่ง รำแม่บทข้อสอง รำเปิดโรง ข้อสาม รำดอกไม้เงินทอง ข้อสี่ รำฉุยฉายเบญจกาย
ขอใช้ตัวช่วยครับ
ขอใช้ตัวช่วยนะครับทางด้าน เอ เอ ซี ยอมไหมครับ
ไม่ยอมครับ
ไม่ยอมค่ะ
ไม่ยอมแน่ครับ
ให้เขาตอบเลย ให้เขาตอบครับ
ตอบเองเหรอครับ
ให้เขาตอบครับ
ให้เขาตอบคุณได้ตอบครับ
ครับ ขอตอบครับ
ครับ
คือผมเคยดูพวกลิเกอะไรพวกเนี้ยครับ
อืม
ก็บางที ตอน เปิดมาเนี่ยเขาจะมีแบบ ลำเดี่ยวด้วยอะไรแบบนี้
อืม
ก็ขอตอบข้อสองครับลำเปิดโลงเป็นคำตอบสุดท้ายครับ
ตอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าลำเปิดโรง เป็นคำตอบที่ ผิดครับ รำเดี่ยวจริงๆทวันรัตน์ก็น่าจะเคยรำมานะในนี้ถ้าเกิดทวันรัตน์ว่าจะรำเดี่ยวจริงน่าจะเป็นอะไร
ข้อสี่ป่ะคะ
ใช่แล้วลำฉุยฉายเบญจกาย ลำฉุยฉายเบญจกายเป็นรำเดี่ยวนะฮะรำมีสองอย่างมีรำคู่กับรำเดี่ยวใช่ไหมครับและจริงๆแล้วก็หรือเป็นการฟ้อนนะฮะถ้าฟ้อนก็มีผู้แสดงหลายคนนะรำเดี่ยวใช้ผู้แสดงเพียงคนเดียวเท่านั้นนะก็ต้องเป็นการอวดฝีมือแล้วก็มีผู้ว่าอะไรของผู้แสดงว่ามีความสามารถและอ่อนช้อยขนาดไหนเช่นรำฉุยฉายเป็นต้นนะครับ ที่เหลือเนี่ยเป็นการรำคู่ในชุดสวยงามนะครับเพราะฉะนั้นตอบผิดคะแนนเป็นของทางด้าน สยามเมืองยิ้มสามต่อหนึ่งแล้วครับ ขอบคุณป ห้า ครับ คำถามต่อไปเป็นของ เอ ซี คำถามข้อที่สาม อันนี้ค่อนข้างง่าย ค่อนข้างง่ายแต่ไม่ทราบรู้หรือเปล่า ก่อนอื่นรู้จักวัวหรือเปล่าทวันรัตน์
รู้จัก
วัว รู้จักนะ คำใดแปลว่าวัว ข้อหนึ่ง กาสอนข้อสอง พฤกษกข้อสามกุญชร ข้อสี่ นรชาติ
ขอใช้ตัวช่วยค่ะ
สวัสดิ์ขอใช้ตัวช่วย
ไม่ให้ครับ
ธนาธรยอมไหมครับ
ไม่ยอมครับ
ไม่ยอมครับ
ขอตอบเองค่ะ
ครับ
อันนี้มันเคยมีบทท่องอะค่ะพฤษภกาสร มีพฤษภกาสรอีกกุญชรอันปลดปง แล้วก็อะไรอีกก็ไม่รู้โททนสนิงคง
โททน สำคัญ
จำไม่ได้ละค่ะ
สำคัญหมาย
จำไม่ได้ละค่ะ
อ่ะ
ก็ที่ที่ตัดออกไปคือกุญชรนี้จำได้ค่ะว่าแปลว่าช้างส่วนนรชาติก็แปลว่ามนุษย์ก็ไม่ค่อยแน่ใจระหว่างข้อหนึ่งกับข้อสองแต่ ขอตอบข้อสองพฤษภเป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ
ทางด้านนี้ตอบอะไรครับ
พฤษภครับ
และกาสอนแปลว่าอะไรครับ
กาสอนครับ
ไม่ทราบกาสอนแปลว่าอะไรครับ
น่าจะแปลว่าควายมั้งคะ
น่าจะแปลว่าควายนะฮะน่าจะแปลว่าควาย พฤษภเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ กาสอนแปลว่า ควายจริงๆด้วยกุญชรแปลว่า
ช้าง
นรชาติแปลว่า
คน
มนุษย์
ถูกต้องเก่งมากนะครับฉะนั้นคะแนนเป็นสี่ต่อหนึ่งแล้วครับ คำถามต่อไปเป็นของคุณครับพระธรสยามเมืองยิ้มคำถามข้อที่สาม ถามว่าคำใดเขียนผิด ข้อหนึ่ง ชนี ข้อสอง คณะข้อสามสะดุ้ง ข้อสี่ขโมย
ขอใช้ตัวช่วยครับ
ขอใช้ตัวช่วยสวรัตน์
สักครู่สักครู่นะคะ
ครับ
ไม่ยอมค่ะ
ไม่ยอมครับ
ไม่แน่ใจแต่ขอตอบครับ
เชิญครับ
ชะนีนี่ก็น่าจะถูกคณาก็น่าจะถูกนี่แหละทัมโมนี้ ทัมโมนะครับขอตอบข้อสี่ทัมโมเป็นคำตอบสุดท้ายครับ
ครับตอบข้อสี่ทโมนทางนี้ตอบอะไรครับ
ตอบทั้งหมดเหมือนกันค่ะ
ตอบทโมนเหมือนกันทโมนเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ ทโมนที่ถูกต้องต้องไม่ประวิสัญชนีนะครับคือททหารสระโอมอม้านอนหนูเลยนะครับจริงๆแล้วแปลว่าแปลว่าใหญ่และมีกำลังมากหรือแปลว่าจ่าฝูงก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับคะแนนดีมากคะแนนตอนนี้ดีมากทางด้านนี้แชมป์ของเรานำสี่ต่อสองแต่นั่นจริงๆหมายถึงคุณแพ้เพียงข้อเดียวถ้าคุณตอบถูกข้อหนึ่งคะแนนก็จะไล่กลับมาได้มันอยู่ที่ว่าจะเอาคืนมาได้หรือเปล่าพรุ่งนี้จะได้ทราบมันครับ ชุดนี้สำคัญทั้งสองทีมทีมผู้ท้าชิงถ้าชุดนี้ได้คะแนนอีกชนะเป็นแชมป์ใหม่ทันที ในขณะที่ทีมแชมป์ถ้าชนะยังอยู่ในเกม นี่เป็นครั้งแรกที่ถูกพูดแบบนี้นะถ้าคุณชนะยังอยู่ในเกมจนกว่าจะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ